ไป Get down Get down หมูกรอบ what are you doing หมูกรอบ หมูกรอบ Get down ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนหมูกรอบ come on ไป ไป ลงไปข้างล่าง ลงลงข้างล่าง ลงข้างล่าง ลงข้างล่าง อย่ากวนแม่ อย่ากวนแม่ นี่คือมิสซี่ มิสซี่ก็ห้ามกวนลูก มิสซี่จะชอบขึ้นไปแบบนี้นะ ไป ลงไป ลงไป ไป ลงไป ไปลูกลงไป เดี๋ยวแม่จะต้องทำงานแล้วนะ แม่ทำงานแล้วนะ